ข้าแต่มเหศักดิ์หลักบ้านผู้ทรงฤทธิ์ ซึ่งสถิตอารักขา ณทิศาภาคหรดีทิศนี้ ด้วยว่าวันนี้ เป็นวันมหามงคลปวงข้าพระเจ้าทั้งหลาย ได้พร้อมเพรียงกันมาตบประทายก่อเจดีย์ทรายถวายมเหศักดิ์หลักบ้าน ผู้มีฤทธานุภาพมาก เพื่อความเป็นสิริมงคล จึงได้จัดตกแต่งเครื่องสักการะบูชา น้อมถวายแด่มเหศักดิ์หลักบ้าน ผู้ทรงฤทธิ์เรืองฤทธิ์ มีศักดานุภาพมาก สถิตอยู่ณทิศหรดี มีท้าววิรุฬหก พร้อมด้วย เหล่ากุมภัณฑ์ผู้เป็นบริวารรักษา ขอมเหศักดิ์หลักบ้านผู้ทรงฤทธิ์โปรดแผ่ปุญญาภินิหาร อภิบาลรักษาปวงข้าพระเจ้าทั้งหลาย